การที่ พวกเรานั้น จะประพฤติปฏิบัติ พระกรรมฐาน ขอให้เราน้อม เอาปัญญา มาพิจารณา ดูร่างกายของเราเสียก่อน คำว่าให้มาพิจารณา ดูร่างกายของเรานั้น ก็คือให้เรารู้ว่า ร่างกายของพวกเราทุกคนนั้น ประกอบไปด้วย ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ที่ประกอบกัน และเกิดขึ้นเป็นร่างกายของพวกเรา เมื่อเราน้อมเอาปัญญา มาแยกแยะว่า อะไรคือดิน อะไรคือน้ำ อะไรคือไฟ อะไรคือลม เมื่อเราเห็นประจักษ์ ด้วยปัญญาของเราแล้ว เราจะเห็นว่า สภาวะของร่างกายนั้น มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเราเอาปัญญา มาพิจารณาแยกแยะ ว่าร่างกายของเรานั้น ถ้าเราพิจารณาด้วยปัญญาจริงๆเราจะเห็นว่า ร่างกายของเรานั้น เป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน มีเกิดขึ้นมีความเสื่อมไป ไม่ได้มีอะไรตั้งมั่น และตั้งทนถาวร เพราะฉะนั้นแล้ว ร่างกายของเรานั้น ที่เราอาศัยอยู่นี้ มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะ ประกอบกันที่เรียกว่า ดินน้ำ ลมไฟ เมื่อร่างกายนี้ มีความเสื่อมเป็นธรรมดา เมื่อมีความเสื่อมก็ย่อมเกิด เจ็บไข้ได้ป่วย และผลสุดท้าย ก็ต้องดับสลายไปในที่สุด ไม่มีตัวตน ไม่มีความยึดมั่น เพราะว่าร่างกายนี้ มันไม่ใช่ของเรา ที่เรายังอยู่ได้นั้น ก็เพราะอาศัย ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ถ้าไม่มีลมหายใจเข้า ไม่มีลมหายใจออก เราก็ต้องตาย เมื่อตายร่างกายนี้ ทำลายแตกดับไปแล้ว เราไม่สามารถ อยู่ในร่างกายนี้ ถ้าเราไม่มีปัญญาพอ เราก็ต้อง เกิดในภพภูมิใหม่ อยู่ที่ว่า ภพภูมิใหม่ที่เราจะไปนั้น อยู่ตรงไหน การเจริญพระกรรมฐานง่ายๆ ไม่ต้องไปเจริญอะไรมาก ก็แค่พิจารณาดูว่า ร่างกายของเรานั้น ที่ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ พิจารณาว่านี่ มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นอนัตตา เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่น จนเกิดเป็นอัตตาตัวตนของเรา เราต้องรู้จักกับคำว่าสภาวะ ที่ปล่อยวาง แม้ความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นกับร่างกาย มันก็เป็นของธรรมดา ในโลกนี้ เพราะว่าเมื่อเรามีร่างกาย ฉันใดก็ฉันนั้น ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครที่จะหนีได้สักคนเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเราจงพิจารณาว่าร่างกายนั้น เป็นอัตตา หรืออนัตตากันแน่